สวัสดีจ้าพี่ๆจากใครเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงน้องแล้วนะแม่นะ กดหนึ่งให้หน่อยจ้า วันนี้นะคะ น้องจ๋ามีครีมโจเซ่ครีมเป็น body โจเซ่ครีมนะคะ เป็นครีมสำหรับทาผิวกายแขนขานะคะ หรือว่าหลังที่แบบมีรอยสิว รอยดำรอยด้านต่างๆ ตัวเนี้ยโบกไปได้เลยนะคะ วันนี้เปิด flash sale แบงค์แดงสองใบมีทอนค่ะแม่ แบงค์แดงสองใบมีทอน ใครอยากได้ราคาดีๆ แบบนี้กดหนึ่งเข้ามาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องรอพี่ๆกดหนึ่งเข้ามารัวๆได้เลยนะ เดี๋ยวครบห้าท่านเมื่อไหร่ให้แอดมินปักตะกร้าให้เลยเนาะ ปกติเราขายกันที่ สองร้อยห้าสิบ บาท วันนี้พี่ๆเห็นแล้วแหละ น้องบอกเลยว่าเปิด flash sale ไปเลยจ้ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ จัดส่งฟรีนะคะ คุณพี่จ๋ามีคูปองจัดส่งฟรีให้ไปเก็บคูปองกันได้เลยนะ วิธีการเก็บค่ะแม่ กดไปที่ตะกร้านะคะ ด้านบนสุดจะมีคูปองจัดส่งฟรีให้เลย สำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามา ใครที่ไม่เห็นคูปองจัดส่งฟรี คุณพี่สามารถกดติดตามได้เลยนะนะคะ ลูกค้าใหม่กดติดตามรับคูปองจัดส่งฟรีไปได้เลยจ้านะคะอ่ะน้องเตรียมพี่ๆจ๋าตะกร้ามาแล้วค่ะนะคะ ตะกร้านี้มีให้แค่ ห้าสิบ ออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมให้แล้วนะจ๊ะ ใครเห็นราคาดีๆแบบนี้หรือว่าบ้านไหนบอกว่าอุ๊ยเครื่องน้องถูกกว่าจ้านะคะ คุณพี่กดได้เลยนะคะ เครื่องใครถูกกว่าที่น้องจ๋าพูด คุณพี่สามารถกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางไหมคะ มีค่ะแม่นะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ จัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง สามารถสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ค่ะแม่โจเซ่ครีมนะคะ ใครที่รู้สึกว่าผิวคล้ำดำเสียผิวไม่สม่ำเสมอเนาะ มีรอยแบบรอยยุงกัดรอยแบบแตกลายต่างๆ แม่สามารถหยิบโจเซ่บอดี้ครีมตัวนี้ไปทาได้เลย ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหม สามารถใช้ได้ค่ะคุณพี่นะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะ ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันนะคะ แล้วตอนนี้ flash sale เหลือ สิบ กระปุกสุดท้ายจ้านะคะ ราคาพิเศษเหลือแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะแม่ ใครสั่งซื้อก่อนได้ก่อนนะคะ ใครชำระเงินก่อนได้ก่อนเนาะ พี่ๆที่สั่งซื้อแล้วชำระเงินแล้วพิมพ์เข้ามาบอกน้องจ๋าได้เลยนะคะ ว่าสั่งซื้อแล้ว น้องจ๋าเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยค่ะคุณพี่ เตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย วันนี้ราคาพิเศษค่ะคุณพี่จ๋านะคะ ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยจาก สองร้อยห้าสิบ บาท เหลือแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หนึ่งกระปุกกี่กรัมคะ หนึ่งกระปุก สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท ราคาเต็มวันนี้พี่ๆกดไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยค่ะแม่นะคะ จะส่งฟรีค่ะนะคะ ลูกค้าใหม่กดติดตามก่อนนะ จะได้รับคูปองจัดส่งฟรีกันไปนะคะ รีบกดเลยแม่ตะกร้านี้จะเต็มแล้วนะคะ น้องจะปิดตะกร้านี้แล้วนะจ๊ะ ใครยังไม่กดรีบกดได้เลยนะคะ